สวัสดีตอนเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็อีกเป็นเช้าหนึ่งนะจ๊ะ มาย่างจ็อกกิ้งนะจ๊ะ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะมื้อนี้ จ้าพี่น้อง ทุ่งนา จ้ะ หม้องแล่นมื้อนี้ พาเบิ่งบรรยากาศยามเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง อากาศเย็นสบาย จักหน่อยก็เขาเจ้าก็มาเกี่ยวข้าวจ้ะพี่น้อง สวยแหน่จักหน่อยแล้ว พระอาทิตย์เริ่มขึ้นละสูงละ แต่ว่าตรงนี้ก็อ่า มันยังเขียวๆอยู่จ้ะ อากาศดีอีหลี ยามมื้อเช้านี่พี่น้อง จ้า บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ คือมีแต่ตัวอ้วนๆแท้หึ เด็กๆสิคือมีโตโตอ้วนๆแท้เด็กๆ เธอมองเราเหรอหึ บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ทุ่งนี้เหลืองจ้ะทุ่งนี้ งามอีหลีจ้ะข้าวปีนี้ บ่แม่นแม่คะนิ้งเด้อพี่น้อง หมอกเด้อพี่น้อง เบิ่งผ่านโทรศัพท์คือทรงคือจั่งแม่คะนิ้งแท้
จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วนะจ้าพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้า อากาศเย็นๆจักหน่อยพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า ผู้ใดมักเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าก็เข้ามาอ่าช่องกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์น้องอิ๋วด้วยจ้ามื้อนี้หวัดดีจ้า